แฟรนไชส์ผึ้งยิ้มนะคะ ลงทุนง่ายๆเพียงแค่หลักพันบาทก็สามารถมีร้านกับผึ้งยิ้มได้แล้วค่ะกำไรมากถึง 45% โดยคืนทุนอยู่ที่ 1-2 เดือนเลยค่ะ
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพเราพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับแน่นอนวันนี้ผมมีธุรกิจแฟรนไชส์น่าลงทุนมาฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักอยู่นะครับวันนี้ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าผมจะพาไปพบกับธุรกิจแฟรนไชส์ดับร้อนเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือเครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวธรรมชาติรสชาติกลมกล่อมไม่เหมือนใครขายง่ายลงทุนง่ายและก็คืนทุนไวด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถทำกำไรให้เราได้ถึง 45% รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณป่านสลันพัฒน์จิระโรจน์วัฒน์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจผึ้งยิ้มน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณป่านครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป่านถ้าพูดถึงแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มเนี่ยน้อยคนมากที่จะไม่รู้จักนะฮะเปิดมากี่ปีแล้วแล้วจุดเริ่มต้นของธุรกิจคืออะไรฮะ
ตอนนี้นะคะแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วค่ะ แล้วก็จุดเริ่มต้นเลยก็คือจากพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ วันหนึ่งทำงานไปรู้สึกว่าไม่เจอความท้าทายในชีวิตและมันเป็นงานที่รูทีนเกินไป เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะก้าวออกมา ลองชีวิตที่เป็นแม่ค้าดู ก็เลยลองเริ่มต้นมาเป็นธุรกิจน้ำผึ้งมะนาว เริ่มต้นที่งานเกษตรแฟร์ครั้งแรกค่ะ
เป็นไงบ้างฮะตอนนั้น
ผลตอบรับดีมากค่ะ จนมีคนเนี่ยเข้ามาติดต่อว่าขอซื้อสูตรได้ไหมทำส่งได้ไหมทำขายได้ไหม เราก็เลยเริ่มเซตระบบรูปแบบแฟรนไชส์ค่ะ
7 ปีตอนนี้มีกี่สาขาแล้วฮะ
เราส่งออกไปทั่วประเทศแล้วกว่า 300 สาขา แล้วก็ส่งไปประเทศเพื่อนบ้านอีก ประมาณ 6 ชุดค่ะ
ทำไมหลายๆคนถึงเลือกที่จะลงทุนแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มครับ
เพราะว่าแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มนะคะ ลงทุนง่ายๆเพียงแค่หลักพันบาทก็สามารถมีร้านกับผึ้งยิ้มได้แล้วค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็คือหาทำเลง่ายสะดวกกำไรมากถึง 45% โดยคืนทุนอยู่ที่ 1-2 เดือนเลยค่ะ
นอกจากขายง่ายกำไรดีแล้วยังมีจุดเด่นด้านอื่นๆอีกไหมครับ
จุดเด่นของเราเลยนะคะก็คือรสชาติที่ไม่ขมกลมกล่อม แล้วก็วัตถุดิบของเราเป็นวัตถุดิบธรรมชาติทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ เราไม่ได้จบอยู่ที่น้ำผึ้งดอกลำไยแต่เราใช้น้ำผึ้งดอกลำไยเป็นตัวตั้งแล้วก็เบลนกับน้ำผึ้งรสชาติอื่นๆออกมา เพื่อให้ได้เป็นเอกลักษณ์ของเรา นอกจากนี้เราใช้มะนาวสด
ครับ
สตรอเบอรี่ส้มหรือบ๊วย เราใช้วัตถุดิบที่เป็นของสดทั้งหมด เพื่ออยากจะให้มันนำเสนอไปถึงเครื่องดื่มที่เป็นสุขภาพกับผู้บริโภคด้วยค่ะ
โหคุณป่านพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับขอชิมหน่อยได้ไหมครับคุณป่าน
ยินดีเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ
อยากรู้ก่อนว่าตอนนี้แฟรนไชส์ของผึ้งยิ้มเนี่ยมีกี่รสชาติแล้วฮะ
ตอนนี้ของเรานะคะมีทั้งหมด 6 รสชาติค่ะมีทั้งน้ำผึ้งมะนาว
ครับ
น้ำผึ้งสตรอเบอรี่ น้ำผึ้งส้ม
อืม
น้ำผึ้งบ๊วย น้ำผึ้งกีวี แล้วก็น้ำผึ้งเสาวรสค่ะ
ต้องขอชิมหน่อย
ยินดีเลยค่ะ
จริงๆคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปก็ไม่ยากใส่น้ำแข็งแล้วก็กดน้ำใส่
กดน้ำได้เลย ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้เสร็จแล้วเสิร์ฟได้เลยไหมฮะ
ของเราจะมีเป็นท็อปปิ้งนะคะ เป็นน้ำผึ้งโรยให้ค่ะ
อ๋อ
แบบนี้นะคะ
อื้อหือ
ได้ไหมคะ
ได้หอมถ้าผมซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับวัตถุดิบที่ส่งมาจะส่งมาในรูปแบบไหนฮะ
จะส่งมาในรูปแบบถุงนะคะ ของทางผึ้งยิ้มเลยค่ะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยทำได้ง่ายๆ
ครับ
เพียงแค่ตัดถุงแล้วก็เทน้ำใส่โถ จากนั้นขายได้เลยค่ะ
อ๋อ เราไม่ต้องมาเรียนผสมน้ำเอง
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องแค่ตัดและเท
แล้วก็ขายได้เลยค่ะ
โอ้โหง่ายมาก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แฟรนไชส์ผึ้งยิ้มเนี่ยมีกว่า300สาขาทีนี้เนี่ยผมถามหน่อยว่าในเรื่องของการจัดส่งเคยเจอปัญหาบ้างไหมฮะมีปัญหาบ้างไหม
คือพอสาขาเราเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะเจอปัญหาการจัดส่ง อย่างเช่นต่างจังหวัดที่ไกลๆ หรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านค่ะเราจะเจอปัญหาเรื่องการจัดส่ง
ครับ
เพราะว่าเราเป็นวัตถุดิบส่ง แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เราจะต้องแพ็คใช้ความสดอยู่เสมอ คราวนี้ค่ะ
ควบคุมอุณหภูมิ
ใช่ค่ะ แล้วก็คราวนี้เราเจอปัญหา เราก็เลยเข้าปรึกษากับหน่วยงานวิจัยนวัตกรรมนะคะ Innovative House
อืม
เพื่อให้วิจัยพัฒนาว่า เอ๊ะ เราจะต่อยอดยังไงเพื่อที่เรายังคงความสดใหม่
ครับ
แต่นอกจากนั้นต้องยืดอายุการขนส่งให้กับลูกค้า
อ๋อ
แล้วก็สะดวกทั้งตัวแฟรนไชส์แล้วก็แฟรนไชส์ซีได้ด้วย ก็เลยออกมาเป็นตัวน้ำผึ้งมะนาวเข้มข้น ตอนนี้ก็มีวางขายอยู่ใน Modern Trade นะคะ ช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ต่างๆด้วยค่ะ
ฟังคุณป่านเล่ามาแล้วเนี่ยโหน่าสนใจน่าลงทุนมากๆทีนี้รูปแบบการลงทุนของแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มตอนนี้มีกี่รูปแบบครับ
ตอนนี้นะคะเรามี 4 รูปแบบโดยเริ่มต้นอยู่ที่ 6,888 บาทค่ะ แล้วก็ชุด 12,000 20,000 บาท แล้วก็ 29,000 บาทค่ะ โดยที่ทุกชุดนะคะ อุปกรณ์ครบ
อืม
พร้อมขายลูกค้าจะมีหน้าที่แค่ตักน้ำแข็งแล้วก็ขายเท่านั้นเองค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังมีคำแนะนำให้กับตัวแฟรนไชส์ซีด้วยว่า ถ้าเกิดว่าลงในพื้นที่เล็กๆ ตามตลาดนัดอะค่ะ ควรจะเป็นชุดเล็ก หรือว่าถ้าต้องการความโดดเด่นของร้านค้าตามห้างตามปั๊มน้ำมัน เราก็อาจจะแนะนำเป็นตัว 29,000 ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเคล็ดลับความสำเร็จของแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มคืออะไรฮะ
เรานะคะรับฟังเสียงจากผู้บริโภคทุกๆท่าน แล้วเราก็มาพัฒนาปรับปรุงให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับผู้บริโภคของทุกๆคนนะคะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่สินค้าเราดีถูกปากถูกใจแล้ว มันก็จะเป็นกระบอกเสียงปากต่อปาก เพื่อนำไปสู่ลูกค้าคนอื่นๆอีกค่ะ
อ๋อก็ทำให้มีการซื้อซ้ำกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยอยากให้คุณป่านแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่ตอนนี้สนใจอยากจะลงทุนบางคนอาจจะเป็นอาชีพเสริมบางคนเอาไปเป็นอาชีพหลักแนะนำยังไงดีฮะจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ ก็เรานะคะต้องอย่าท้อค่อยๆหาทำเล หาธุรกิจที่เหมาะกับเราคนเรานะคะ ไม่มีความล้มเหลวในทุกๆ ครั้งค่ะ ต้องมีสักครั้งที่เราประสบความสำเร็จนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณป่านมากๆนะครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจนะครับนั่นก็คือเสียงสะท้อนจากลูกค้าที่คอยติชมสินค้าของเรานะครับทำให้เรานำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาในธุรกิจของเราอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ผึ้งยิ้มหรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับวันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยครับเพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้นะครับคุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับทางธนาคารออมสินนะครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือโทรไปที่สายด่วน GSB Contact Center 1115 ได้เลยครับสำหรับ EP หน้าครับผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม